สายมูต้องฟังนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่เคยพยายามลองเก็บเงินแล้วออมเงินก็แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีวันนี้นะคะ เรามีวิธีจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะพี่บี ข้อแรกง่ายๆเลยเขาบอกว่าให้เราจัดโต๊ะทำงานตามฮวงจุ้ยมีทั้งหมด
ยังไง
4 ด้านด้วยกันค่ะพี่บี
สี่ด้านสี่ทิศปะ
4 ทิศ
เริ่มต้นจากตำแหน่งแรกเขาเรียกว่าตำแหน่งขวามือ
ตำแหน่งขวามือของโต๊ะทำงานค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่ดึงดูดพลังแห่งความรู้ค่ะ
อ้าว
แล้วก็รับทรัพย์เนาะเราควรจะวางอะไรก็ได้ที่เป็นตัวหนังสือพี่บีเช่น
ยังไง
หนังสือนะคะ
แฟ้มทำงาน
สมุดจดแฟ้มทำงานแล้วก็อื่นๆ
อืม
ซึ่งจะทำให้การงานของเราอะราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ อันที่สองค่ะ คือด้านซ้ายมือเขาบอกว่า
ซ้ายมือด้านนี้
ซ้ายมือด้านนี้
เขาเรียกว่าด้านซ้ายมือเป็นพลังแห่งการสื่อสาร
ใช
ก็เอาของอะไรที่เราสื่อสารบ่อยๆวางเอาไว้
่ ใช่แล้วเช่น
ของสื่อสารมีอะไรไว้บ้างก็เป็นโทรศัพท์ออฟฟิศโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์ออฟฟิศเอาวางไว้ด้านซ้ายมือของเรานะคะก็จะช่วยทำให้การงานนะคะ
อืม
การเงินของเราเนี่ยดีขึ้นได้นะคะ เขาว่ามาแบบนี้นะคะ
ถูกต้อง
ส่วนด้านที่3ค่ะพี่บีก็คือตรงกลางโต๊ะ
อืม
ทำงานของเรานะคะ มันเป็นจุดที่เราไม่ควรมีอะไรไปขวางกั้น เพราะมันจะทำให้การเงินเราติดขัดค่ะ
เขาบอกว่าจุดกลางเนี่ยเป็นจุดแห่งการดูดซับ
ใช่ เออ เราอย่าพยายามอย่าวางอะไรตรงกลางหน้าเรา ต้องโฟกัสวางแค่คอมเท่านั้นอย่าให้รกค่ะพี่บี
เขาบอกว่าไอ้เวลาทำงานวางตรงกลางเนี่ยจะเป็นคอมหรือจะเป็นหนังสือเขียนหรือจะเป็นสมุดอะไรก็ตามเนี่ยวางเอาไว้อย่าเอาอะไรมาวางทับไว้เพราะว่ามันจะทำการให้เรา
จ้ะ กันใช่
ไม่มีโฟกัสอยู่กับสิ่งที่มันจะต้องทำงาน
อ่า ด้านที่4ก็คือด้านหลังโต๊ะทำงานของเราค่ะ
อืม
จริงๆเขาแนะนำให้เราอะนั่งติดกำแพง
โอ้โหติดเป็นโจรมุมตึกเลย
เหมือนประมาณ
เนี่ยแหละ
ใช่จริงๆถ้าติดอย่างเงี้ยคือดีแต่สำหรับคนที่ไม่ได้นั่งติดลองเอาเก้าอี้พนักสูงขึ้นอะไรแบบนี้
เขาเรียกว่ามันสบายใจไม่มีใคร่เดินแบบไม่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ก็ลองดึงเก้าอี้สูงๆขึ้นมาให้มันรู้สึกว่าเรารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเอง
ใช ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว และต่อไปค่ะเขาบอกว่าให้เรามีของมงคลวางอยู่บนโต๊ะนะคะ
อย่างมงคลเนี่ยเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เขาบอกว่าต้นไม้มงคลนะคะก็คือเช่นไผ่กวนอิมพลูด่างต้นไม้มงคลต่างๆนะคะสามารถวางบนโต๊ะทำงานเราได้แล้วก็นาฬิกานะคะแบบตั้งโต๊ะการวางเนี่ยจะยิ่งทำให้การเงินของเราลื่นไหลค่ะแต่สิ่งที่สำคัญนะต้องดูว่าอยากให้นาฬิกาตายเด็ดขาดถ้านาฬิกาตายมันเหมือนว่าเวลาของเราหยุดเดินไง
อืม อืม อืมสุดท้ายครับมีอะไรตั้งไว้ดีบนโต๊ะของเรา
ก็คือเป็นภาพมงคลค่ะ อย่างภาพพวกปลาคาร์ฟเขาบอกว่าจะช่วยส่งเสริมด้านการงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่
อืม
ทำงานในตำแหน่งการขายจะช่วยทำให้โอ้โหยอดทะลุเป้ากำไรทะลุสุดๆไปเลยนะคะ
โอเคก็เอาเป็นว่าลองจัดโต๊ะดูถ้าเกิดว่าใครเก็บเงินแล้วเฮ้ยทำไมฉันเก็บเงินไม่ได้สักที
จ้ะ เออลองเป็น
ลองทุกวิธีแล้วก็ลองใช้วิธีมูเตลูดูก็ให้ทุกอย่างอยู่ในความพอดีแล้วกันเนาะไม่ใช่ว่าเอาภาพวาดมาทั้งหมด78ภาพต้นไม้ทั้งหมดอีก78แปลงมันก็อาจจะทำให้ทรัพย์สมบัติที่เราจะเหนียวเข้ามากลายเป็นเหนียวออกไปนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะลองไปจัดตามกันดูนะจ๊ะ